ເງິນບາດເອົາບໍ່ ແບບເປັນຈັ່ງຊີ້ ເອົາບໍ່? ໄທ ເງິນໄท
กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคย ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆ ท่าน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องสา สาวลาวเหนือแด่เด้อ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น้องสาจะพาทุกคนมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งนะคะ เขาได้ส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้น้องสาดู ซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเงินบาทของไทยนั่นเอง ซึ่งว่าเงินบาทของไทยจะสามารถไปใช้จ่ายอยู่ที่ประเทศเวียดนามได้หรือไม่ ว่าพวกเขาที่อยู่ประเทศเวียดนามจะรับไหมเงินบาท หรือว่าเขาจะไม่รับนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆ กันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆ เด้อ มาทางช่องของหนูนุ่นสาวลาว ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามา reaction ให้ FC ทุกท่านได้ดูหรือว่าได้ชมนำกันนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าหลังจากจบคลิปวิดีโอแล้ว พวกเราก็มาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນຸ່ນກະຍັງຢູ່ທີ່ດຽນບຽນຟູເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນຸ່ນຊິພາພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເລາະຕະຫຼາດໃຫຍ່ຢູ່ໃນດຽນບຽນຟູເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຂອງກິນຂອງໃຊ້ ແນວຢູ່ແນວກິນ ແລ້ວກະເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖືເນາະ ທີ່ຢູ່ພາຍໃນຕະຫຼາດດຽນບຽນຟູ ເປັນຕະຫຼາດໃຫຍ່ ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼາດນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວບັນຍາກາດຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ນຸ່ນກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນ ນຸ່ນຍັງເຫຼືອເງິນຢູ່ທີ່ປະມານ 44,000 ດົງເນາະ 44,000 ດົງນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນເງິນຫວຽດເລີຍ 44,000 ດົງ. ແຕ່ວ່ານຸ່ນຊິລອງເອົາເງິນບາດ 200 ບາດນີ້ໄປຈ່າຍກັບເງິນຫວຽດເບິ່ງວ່າຊິຈ່າຍໄດ້ບໍ່. ນຸ່ນກໍເລີຍວ່າຊິຈົກເงิນບາດນີ້ໄປຈ່າຍລອງເບິ່ງວ່າຊິຈ່າຍໄດ້ບໍ່ ເພາະວ່າເงิນບາດນີ້ກະມີອິດທິພົນຫຼາຍເນາະ ໃນປະເທດອາຊຽນຂອງເຮົາ. ແຕ່ວ່າກະຊິລອງເອົາມາຈ່າຍຢູ່ປະເທດຫວຽດນາມຈຳນວນ 200 ບາດເນາະ. ຄັນວ່າເຮົາຈ່າຍອັນນີ້ໄດ້ກໍແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ກິນເຂົ້າເນາະມື້ນີ້. ຄັນວ່າຈ່າຍບໍ່ໄດ້ກໍຄື ก็สิจ่ายแต่อัน 44,000 ดงนี่แหละได้หยังก็สิซื้อหยังกินอยู่ภายในตลาดเนาะแต่ว่าก็สิลองเอาเงินบาทลองไปจ่ายเบิ่งว่าได้บ่ได้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีอันสิกินแล้ว อันเฮาแลกเงินมาหน่อยแด่แล้วก็เฮาสิมาแลกอยู่พี่เฮาบ่ฮู้จุดบ่อนเขาเจ้าแลกเงินเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ภาษาหั้นนะพี่น้องแล้วก็ มีแต่ว่าเฮาสิลองไปจ่ายเบิ่งคันได้ก็ สิได้กินข้าวเนาะเพราะว่าเฮาก็แห่เงินที่เฮาจะเดินทางกลับบ้านนั่นน่ะ จำนวน 200,000 ดงเนาะ 200,000 ดงนี่ถือว่าบ่จ่ายเลยถ้าว่าจ่ายแท้ก็บ่มีเงินสิให้นำโชเฟอร์รถสิกลับบ้านนั่นน่ะพี่น้องไป สิได้ข้ามทางไปฝั่งพุ่นได้พี่น้อง โอ้ยการข้ามทางของเฮาเนาะ อือหือ ไป ตอนนี้ข้ามทางมาแล้วก็ ย่างเข้าซอยเนาะ มาเบิ่งตามนี่แหละว่าตลาดเพิ่นเปิดบ่ว่า จุดนี้จะเป็นจุดตลาดใหญ่เลยเนาะ ที่เพิ่นขายเครื่องขายของขายแนวอยู่แนวกินแล้วก็ขายเป็ดไก่ผักมีสีไข่เนาะอยู่ จุดนี้เลยแต่ว่า ส่วนหลายอยู่พี่คือว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ นี่เพิ่นอยู่จั่งซี้ มีรถจอดหลายๆเนาะ เราก็สิย่างเลาะ เบิ่งว่า
ลองดูนะคะทุกท่านว่าพวกเขาจะรับเงินบาทไทยหรือเปล่านะคะทุกท่าน
ตลาดจุดนี้เพิ่นยังเปิดอยู่บ่ โอ้ขายเป็ดขายไก่อยู่เทิงเนาะ โอ้น่าจะแม่นเขาเจ้าต่างมาขายให้ พ่อค้าคนกลางอยู่หั้น นี่ เราลองมาเบิ่งดู โอ้โฮ บีบแตรอย่างเดียวบ่ถูกเบื้องติบ่ ให้มันในซอยเนาะเรามาย่างเลาะนี่เนาะเราจะย่างมาเรื่อยๆเนาะมาเบิ่งว่า เขาเจ้าเปิดขายเครื่องยามใดเนาะเพราะว่าบางเทื่อเรามาบ่ถูกช่วงเขาเจ้าก็บ่ขายเดะนี่ คือวันนี้ขายแอปข้าวขายหยังเนาะ ขายโยเกิร์ตโอ้คืออยู่ลาวเลย แถวนี้คือเป็นร้านหมดเดะแต่ว่าเขายังบ่เปิดเทื่อนะ
อืม
เป็นญ้อน ยังบ่สวยพู้นเนาะเพราะว่า ตลาดเช้ามันมีหลายบ่อนหั้นน่ะคันเราบ่เบิ่งดีๆเราบ่รู้เดะว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใดเนาะ โอ้เขาโคบเขาใหญ่แท้ใหญ่ว่า นี่ ย่างเลาะเบิ่ง ผู้บ่าวผู้สาวบ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นแต่คนขายเครื่อง หลายแท้หลายว่า มันก็ ย่างมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราบ่รู้เราก็เลาะเบิ่งเอาเนาะบ่ผิดไผ
อื ม
ตลาดใหญ่ของเขาเจ้าเลย นี่ โอ้
โอ้โห
ย่างเนาะขายเครื่องแห้ง ตลาดในเดียนเบียนเนาะ เขาเจ้าขี่รถเข้ามาเลาะตลาดเลยทีนี้ นะ เผือกมัน ขายครบทุกชนิด
อืม ขายเป็ดขายไก่นั่นเองนะคะทุกท่าน
พาพี่น้องเข้าไปเลาะอยู่ในตลาดอันนี้นะ ในตลาดคือขี่รถจักรวุ่นวันวุ่นวันเนาะ โอ้โห นี่เนาะเพิ่นก็จะขายเป็ดขายไก่ขายหยังต่างๆเนาะอยู่ทาง เข้าพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเลาะตลาดใหญ่เนาะก็คือมันบ่มีหยังเฮาก็เลยมาย่างเลาะตลาดอยู่ แถวแคมทางเอาเนาะเพราะว่า อยู่พุ่นคือไปซอกซื้อแนวอยู่แนวกินบ่มี หั้นน่ะก็เลย ออกมาเลาะอยู่ตามตลาดนอกเอาเพราะว่าอยู่พุ่น
อือหือ โอ้โหตัวเอี้ยนหรือว่าปลาไหลนั่นเองนะคะทุกท่าน
แนวกินส่วนหลายน่าจะมีแต่อยู่ร้านอาหารน้องคิดว่าเดะ เพราะว่าเฮาย่างมาจะได้ขนมบ่สังขยาอิหยังต่างๆบ่มีเลยเนาะ
โอ้โห
เฮาบ่รู้จุดรู้ก็บ่จักเนาะ เฮามาแล้วเราบ่เห็นส่วนหลายเพิ่นขายเนื้อขายหยังนะอยู่พี้ แต่คือการสัญจรคือครึกครื้นแรงเนาะ
อือหือ
จุดนี้นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นตลาดนัด
เพราะว่าพวกเขาขี่รถเข้าไปแบบว่า
คันบ่แม่นตลาดนัดมื้อนี้ก็คือจะเป็นมื้อแบบ มื้อหยังก็บ่รู้แต่ว่า
ใครเอารถอะไรมาก็ขี่เข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะทุกท่าน
รู้แต่ว่ารถหลายอยู่ในตลาดนี้เนาะ เครื่องของทะเลอิหยังก็เพิ่นก็มาขายอยู่ตามแคมทางจั่งซี้เลย
โอ้โหถึงจะเส้นทางคับแคบก็ไปเลยนะคะ อือหือ
โอ้กุ้งสดแรงเนาะ เฮาโซนนี้คือ เป็นอาหารทะเลโอ้โหเอียน ตัวบักใหญ่เนาะ โอ้ กบเนาะเอียนโอ้โห
เลยขายเลยขายเลย
ตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่า ดี โอ้ ย่างมาเรื่อยๆนะพี่น้อง ไปโลซอกขนมโอ้ย <laughs> จวดแล้วบ่ โอ้ยน่าจะเป็นทางพุ่นของกินนะ นี่จ้าพี่น้อง เมื่อนั้นมาเห็นอันอีหยังหลายๆอย่างที่แบบสดแห้งเนาะ เด้ มาขายข้าวจีก็เป็นตอนบักใหญ่ โอ้ย ขายข้าวจีเต้าหู้อย่างนี้ ขายแบบสดๆ โอ้ตลาดนี่กว้างเลย
โอ้โหเขาไม่รับนะคะทุกท่าน
ส่วนหลายคือเพิ่นอัน กินอัน
ทำไมพวกเขาไม่รับล่ะคะ
ใส่อันเมียก็ ส้มใส่หยังหั้นนะ นี่อันนี้ เราจะลองมากินอันนี้ อันนี้เป็นอย่างอันนี้ อันนี้เป็น
Nem 5.000 cái.
อันเท่าไหร่นี่
5.000.
อัน 5,000
Không, chị không biết nói tiếng đấy đâu, nói tiếng đấy đi. 5.000.
อ๋อ เงินบาทเอาบอแบบ เงินจังสิ เอาบ่
Nó Lào, nó Lào, nó Lào, nó Lào.
ไทย เงินไทย
5,000, 5,000 đây này. 50, 50.
อ๋อ 5,000แต่ว่า
50, 50.
อ๋อเข้าใจแต่ว่าเงินบาทนี่เอาบ่
อันนี้มาเอาแน่
บ่เอา อยู่พี่บ่ใส่อ่ะ
มาอันมาแลแล้วมาแลเงินนะ
อ๋อ แต่ว่าเขามีเงินอันนี้
เอาเงินนั้น
เขามีแต่ซ้ำนี่ อันนี้ซื้อได้
เอาเงินนี้thôi.
เอาสองอัน
เอาสองอัน hai cái.
เออ
10 sen เอาไหม
10 เซน อ๋อ <laughs> เพิ่นบ่เอาเงินบาท
เอาเงินแน่นอน
สมมุติว่าเราไปซื้ออยู่บนนี้บนนั้นเขาบ่เอาวะ
อันนี้เอาไปแลก
แลก
คือเขาเว้ย
อ๋อเอาไปแลกแล้วจึงสามารถมาจ่ายได้ ดู
Rồi tí chị rán nóng lên nhá, rán nóng lên ăn luôn nhá. Cho nóng lên ăn ngon là ăn luôn.
บ่เข้าใจ
อันมัน
Nóng.
Chị rán lên cho nó đi, nó ăn luôn.
Ăn luôn đấy, ăn luôn thì mình thấy cho nóng.
โอ้
Biết rồi, tí thôi ăn đi chị.
อ๋อ
อันนี้มันแข็งเหรอได้กินหรอเนอะ
อ๋อ
ถามมันเลย
<laughs> เราต้องได้ท่า มันจะทอดให้เราก่อนโอ้ยฮ้อนติ เงินกีบเอาบ่ เงินกีบเงินลาวเอาบ่ เงินลาวเนี่ยเอาบ่
เงินลาวอะเอาสนอ
แบบว่าเงินลาวเขาจะจ่ายอยู่พี่เอาบ่
อันนี้มาเอาเน่ชาวบ้านเอาเน่
เขาบ่เอา เอาแต่เงินเวียด
เอาเงินเวียดนะ
อ๋อ
เงินลาวเอาไปอันไปแลเซล
ไปแลกแล้วจึงมาจ่ายได้เนาะ
ที่อันเซลขายค้ำมันเน่
อ๋อตัวสีฟ้าเหรอวะ ຂອບໃຈ
Ăn đi, bùa chả ăn đi.
Nạo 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 đây.
โอ้ นี่ มักเอื้อใส่ขมิ้น แล้ว ใส่อหย่างก็โอ้หลายอย่าง บ่ฮู้กิน
Xào đây này. Xào cà rốt với xào củ luôn nhá đây.
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้เนาะว่าสิกินจั่งใด โอ้ยเพิ่นใส่หมากฮุงพี่น้อง ใส่หมากฮุงใส่แครอทเนาะ โอ้ยรู้สึกว่ามาตลาดนี้เราคึกคืนดีขนาดเลยดู
Mãi không sáng lên rồi hả? Nóng à?
ขี่รถถีบเนาะเขาเจ้ามา ซื้อผักซื้อมีส่วนหลายขี่รถถีบรถถีบกับรถจักรเนาะฮิตที่สุดอยู่ในนี้ ได้แล้ว แต่ว่ายังกินบ่ได้ฮ้อน อยู่ร้านนี้เพิ่นบ่รับเงินบาทเนาะเฮาสิลองไปเลาะเบิ่ง อ้อ
Đấy. <laughs>
อันนี้ขายตอนเท่าใดอะ
Ship hả? Nó ấy.
อันนี้มันหยังนี่
Anh đi ăn nhớ nhớ nên chèn. Ăn giả anh đi giò, anh chả.
อ๋อ เอาตอนนึงแม่
Ăn to nữa ao này ra, ăn to nè.
อ๋อตอนเท่าไหร่เนี่ย
30 bắn nhá. 30 chèn.
30เชียน กินได้เลยบ่กินได้เลยบ่
Cắn luôn á. Kim khai luôn. Kim khai.
อ๋อ
Cắn luôn đó.
อ๋อได้ เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินเรา ให้มัน
30 chưa lọ, chưa lọ.
ได้
Mày lá này nữa. <laughs>
อ๋อเรา ลองกินเบิ่งลอง
Tham kín nào.
กินเบิ่ง
Ăn gì chị? Cho em 20.000 mọc. Ok, để em xíu. Còn 30.000 lên nốt đi chị. Anh nói.
เข้าใจ
Ừ, sao nữa?
เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งอันนี้มันยอ บ่แน่ใจว่ามันยอหยัง ยอหมูบ่
ใช่ค่ะ
แบบ อย่างนัวนิดนึงมันยอพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเนาะ ย่างเราจนเมื่อยเมื่อยปวดมือขา แต่กินข้าวก็คือกินแบบเวียดเลยซื้ออันเป็นยอเป็นหยังกินเนาะ ตอนนี้คือเงินบาทของเราไปจ่ายอยู่ตลาดเนาะอันนี้เป็นตลาดน้อยเลยพี่น้องถือว่าจ่ายบ่ได้ เนาะจ่ายอยู่เวียดบ่ได้เงินบาทนี่ถามเขาเจ้าบ่ฮู้เลยมีแต่เขาเจ้าจี้บอกว่าให้เขาไปแลกอยู่ธนาคาร ส่วนที่นุ่นจงก็คือนุ่นจง200,000 200,000ดงนี่เนาะเพราะว่าเขาสิจ้างรถจากเดียนเบียนนี่ไปหน้าด่านเขาก็บ่มีเงินแล้วเงินกีบก็ยังแต่เงิน40,000กีบเนาะ แล้วก็เขาต้องได้จงเพื่อ ຂີ່ລົດຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າບໍ່ມີເງິນນີ້ກະຂີ່ລົດບໍ່ໄດ້ ເຮັດແນວໃດ ຫຍຸ້ງຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຄືໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວອີ່ມ ຍໍຍັງສາມຕອນກັບທອດແມ່ນຫຍັງຮູ້ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນ ເຮົາກໍລອງຊື້ກິນເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວນຸ່ນກໍຊິໄດ້ປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບນຸ່ນຈົນຈົບ ແລະ ຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈນຸ່ນຕະຫຼອດມາເນາະ. ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ.
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ ซึ่งว่าทีนี้เราก็มาต่อกันที่คอมเมนต์หรือว่ามุมมองของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เงินบาทใช้ได้หมดทุกประเทศในอาเซียนครับ แม้แต่ที่ประเทศจีน ฮ่องกง เกาหลี เคยไปเที่ยวมา ใช้ได้หมดทุกประเทศเลย แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะ เงินทุกสกุลถ้าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เวลาแลกเขาก็ไม่รับอยู่แล้ว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน เงินไทยทำขึ้นมาใช้อยู่ไทย แต่ว่าลาว พม่า เขมรเอาไปใช้เอง แม้กระทั่งเงินดอลหรือเงินสกุลใดๆ ไทยก็บ่ได้ใช้ แต่กะได้ไปแลกธนาคาร จั่งมาใช้ได้ครับ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะ นี่คือการประจนภัยเที่ยวหาประสบการณ์ และมุมมองของคนถัดมา ไปดานัง โดฮา เขารับเงินบาทนะ พูดคุยเหมือนอยู่ในไทย คนเวียดพูดไทยชัดกว่าคนเวียดที่เกิดในไทย และมุมมองของคนถัดมา มาต่างถิ่นต้องมาหาร้านทองไว้ก่อนเพื่อแลกเงิน แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกท่าน ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไหนที่เขาไม่ใช้สกุลเงินของประเทศอื่นเพื่อใช้จ่าย ถือว่าประเทศนั้นมีความเข้มแข็งในทางด้านการใช้เงินในประเทศของเขา คล้ายๆ กับประเทศที่มีความมั่นคงทางการเงินอยู่แล้ว เขาจะไม่ใช้สกุลเงินอื่นนั่นเองนะคะทุกท่าน แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวไทยที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งว่าประเทศเวียดนามพวกเขารับเงินบาทไทย รับเงินกีบ แต่พวกเขาจะให้เรานะคะไปแลกอยู่ที่ธนาคารหรือว่าร้านแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าจะเป็นร้านค้าย่อยๆ หรือว่าร้านค้าที่ใหญ่ พวกเขาจะไม่รับสกุลเงินต่างชาติ พวกเขาจะแนะนำให้พวกเราไปแลกเปลี่ยนอยู่ที่ธนาคาร ร้านแลกเปลี่ยนต่างๆ แล้วค่อยเอาเงินของประเทศพวกเขามาซื้อสินค้าจากเขานั่นเองนะคะทุกท่าน ว่าประเทศเวียดนามพวกเขาก็รักษาความเข้มแข็งทางด้านการเงินในประเทศของเขา คล้ายๆ กับประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่แล้วนะคะทุกท่าน ที่พวกเขาจะไม่ใช้สกุลเงินอื่นในการซื้อขายสินค้าอยู่ที่ท้องถิ่นหรือว่าอยู่ที่ในท้องตลาดของพวกเขานั่นเองนะคะ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองหรือว่าความคิดเห็นนะคะ ที่น้องสาได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังเป็นบางคอมเมนต์หรือว่าบางมุมมองเท่านั้นเองนะคะ ท้ายนี้น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป และท้ายนี้น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือแด่เด้อ ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาในการทำคลิปวิดีโอต่อๆ ไปด้วยนะคะทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.